ที่ไทยตะเกียนลุงเนี่ย ร้อยทั้งร้อย เนาะ ตอกตอกอะ ฮะแม่
อืม
เปิดตอกตอกอะลุงกะ
อืม ติ๊กต็อกอะ
อืม
เดี๋ยวให้ไอ้นนท์ลง
เว้ย
ต้องเปิดบัญชีใหม่เป็นบัญชีของแม่คนเดียวกะอย่าใจรวมกับของนุ้นกะ
นนท์น่ะใจของแม่
เออเพราะงั้นก็ แม่ก็ต้องเปิดใหม่ไง
อะไร อันนั้นน้องสมัครแล้วแม่ก็มาใช้อ่ะ
มันเป็น Facebook แม่ไหมล่ะ เพราะงั้นแม่ก็ต้องเปิดใหม่ เพราะว่าช่องเปิดใหม่
อัน งั้นเดี๋ยวน้องให้แม่ลบคลิปของน้องออก
โอกาส ไม่ไม่เปิดใหม่โอกาสการมองเห็นเยอะกว่าครับ แล้วก็ลงบ่อยๆ
สนุกก็
ก็โอเค นานๆได้ทำก็โอเค ถ้าทำบ่อยๆก็ไม่ไหวเด้อ
<laughs>
ทำบ่อยๆก็เหมือนลุงไรอ่ะ หนีเรา ทำบ่อยๆมันก็เบื่อ
ไม่เบื่อหรอก แม่เริ่มชอบแล้ว
อี
มันก็สนุกดีแต่ว่าถ้ามันเยอะเกินมันก็ไม่สนุกไงถ้าแบบชีวิต